เดี๋ยววันนี้ไปซื้อผักดีกว่านะ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเจ็บจริงๆเลยนะเนี่ย ดึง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  ดึงดึงดึง อ่าแล้วร้านผักอยู่โน่นและฉันอยู่นี่เออ เอาล่ะนะผมขอซื้อผักทั้งหมดนี่เลยนะครับยกเว้นแอปเปิลยักษ์นะ โอ้ได้เลยได้เลยเอาไป เบะ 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 โอเคแล้วก็ โอเคครับ ทั้งหมดกี่บาทแล้วครับอ้า สองร้อยโอเคครับ นี่เอาไปครับตัง อ้าวขอบคุณมากเลย เดี๋ยวก็ต้องไปซื้ อืม โอ้โอ้เจอร้านเนื้อแล้วโอ้ ดีใจจังเลย อ่าผมของาบสักอ่าสองชิ้นแล้วกันนะครับ โอเคเอ้ยงั้นสามชิ้นเอ้ยซื้อสามอันแล้วกันนะครับ อ่าเอานี่แล้วก็นี่ แล้วก็นี่ แล้วก็เอาทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับผม ทั้งหมดได้กี่บาทเหรอครับอ่ายี่สิบโอ้โอ้ถูกมาก เอาไปครับเป็นยี่สิบโอ้ขอบคุณมากเลยนะ โอเคครับ อุ้ยอาหารทีนี้ฉันก็จะได้กินข้าวแล้วสินะ อุ้ย อืมวางวางเนื้อวางเนื้อ ไง วันนี้พี่สาวมาซะด้วยคุณตาก็มาอีก วันนี้คุณตาเขากินมังสวิรัติ ก็ต้องซื้อผักให้คุณตาผักผลไม้อะไรต่างๆ เอาล่ะอัสกับปุกิปัต อร่อยคุณตามากินเร็วผมกินอิ่มแล้ว หน่อยหนอนงมงมงม โอ้ยหลานสาว เชอเอ้ยสตรอเบอรี่ เอ้ย หลานสาวมากินเร็วเดี๋ยวมีอาหาร อร่อยมาก เออ กินแล้วสิได้ค่ะคุณตา เยอะมากเลยนะหลานสาว ไงคุณตาขอไปก่อนนะโอ้ยโอ้ย ตาฉันแล้วสินะ อีกยี่สิบนาทีต่อมา และอีกหนึ่งวันถัดมา เอ๊ะณตอนเย็นของ วัน เสาร์ไงทำงานเสร็จแล้วเหนื่อยมากเลยเนี่ย ใคร เอ้ยพวกเรากำลังก่อสร้างอยู่แล้วถ้าเดินแต่มันก็ไม่มีทางอื่นนะให้ให้เดินไปทางอื่นสิโอ้แต่มันก็ไม่มีทางอื่นนะได้ได้เอ้ยก่อสร้างอะไรโอ้ โอ้โห นี่ฉันรู้แล้วว่าคืออะไร โอ้โห ตาย อืมนี่ งี้ฉันก็ต้องหาทางออกไปให้ได้ อืมอืม อืม ฉันไม่อยากจะคิดเลยนะว่าการก่อสร้างนี้มันจะโคตรทรหดเลย ฉันจะไปยังไงเดี๋ยว อืมอ๋อฉันคิดออกแล้ว โปรดติดตาม อี พี ต่อไป